สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะข่าวทองสุดสัปดาห์นะครับรายการอัปเดตข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนทองคำคุณจะไม่พลาดกับทองมองขาดทุกการตรงการลงทุน ก็สัปดาห์นี้นะครับเราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับกับราคาทองคำนะครับเอาชนะมานะครับที่ 2,145 ดอลลาร์ทรอยออนซ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประเดิมกันมาตั้งแต่วันจันทร์เลยทีเดียวนะครับผมโดยปัจจัยนะครับที่ยังคงกระตุ้นนะครับให้ราคาทองคำเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของวัฏจักรการสิ้นสุดการขึ้นดอกเบี้ยนะครับผมและหลังจากนี้ก็คงเป็นเรื่องของการลดดอกเบี้ยต่อไปนะครับผม เงินดอลลาร์นะครับก็อ่อนค่านะครับเมื่อเทียบกับราคาทองคำนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยใครๆก็มองว่านะครับปีหน้าเนี่ยทองคำนะครับมีโอกาสทำนิวไฮขึ้นไปอีกนะครับผม แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับก็อยากให้นักลงทุนทุกท่านนะครับรู้จักกับสิ่งหนึ่งก่อนนะครับคือ INVESTMENT Clock นะครับหรือนาฬิกาที่บอกวัฏจักรของสินทรัพย์นะครับผมในการลงทุนนะครับ ต้องบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเรานะครับแบ่งวัฏจักรของเศรษฐกิจเนี่ยเป็น4ระยะนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของระยะ ฟื้นตัวระยะเฟื่องฟูระยะถดถอยระยะตกต่ำนะครับผมในแต่ระยะเนี่ยมันก็จะมีความเป็นยูนิคของตัวมันเองนะครับสินทรัพย์แต่ละอย่างเนี่ยก็สามารถจะเติบโตขึ้นในระยะหนึ่งนะครับผมแต่อาจจะ ซบเซาอีกระยะหนึ่งได้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะใช้คำว่า พอมีคำว่าวัฏจักรนะครับก็จะมีการใช้คำว่าการมีอยู่คงที่ระดับไปก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมถ้าเกิดเรามาแบ่งกัน4ระยะนะครับเรามาเริ่มกันที่ระยะแรกนะครับกับระยะฟื้นตัวนะครับ ต้องบอกว่าช่วงเวลาที่เป็นการระยะฟื้นตัวเนี่ยเป็นระยะที่เศรษฐกิจนะครับค่อนข้างที่จะเริ่มคึกคักเลยทีเดียวมีการหมุนเวียนเม็ดเงินกันพอสมควรดอกเบี้ยก็ต่ำเงินเฟ้อก็ยังกำลังจะฟื้นตัวนะครับภาคธนาคารเนี่ยก็ต้องใช้คำว่าปล่อยกู้กันมันเลยทีเดียวนะครับผมธุรกิจเนี่ยก็ต้องการเงินมา support นะครับก็มีการกู้เงินขยายต่อกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่า ช่วงนั้นนะครับการลงทุนหุ้นนะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจพอสมควรนักลงทุนนะครับสามารถก็จะเปิดเข้าสู่โหมด risk on นะครับหรือการเข้าลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงได้นะครับผมในระยะแรกนี้นะครับต้องบอกว่าการระยะฟื้นตัวเนี่ยสินทรัพย์ที่ ป้องกันความเสี่ยงอย่างทองคำนะครับหรือว่าตัวพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็ความเสี่ยงต่ำเนี่ยก็อาจจะได้รับความสนใจไม่มากนะครับผมแต่ว่าก็จะไปส่วนมากนักลงทุนก็จะเทไปทางด้านของการลงทุนในหุ้นซะมากกว่านะครับผม พอมาในช่วงที่2นะครับเมื่อราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปสูงสุดนะครับเข้าสู่ระยะเฟื่องฟูเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงที่เศรษฐกิจนะครับจะต้องพีคมากๆนะครับเงินเฟ้อเนี่ยก็จะเริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาสูงนะครับธุรกิจเนี่ยก็พยายามจะมีการผลิตการจ้างการจับจ่ายนะครับตัวนี้เนี่ยจะส่งผลให้นะครับพวกราคา commodity นะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับผมถ้าใครนึกไม่ออกนะครับให้ไปดูทางด้านราคาน้ำมันนะครับเมื่อมีคนใช้เยอะเนี่ยราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวขึ้นมาครับพอน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นมันก็ดันให้เงินเฟ้อขึ้นมานะครับผมเราก็จะเห็นได้ว่านะครับพอเข้าสู่ระยะเฟื่องฟูเนี่ยจะเป็นช่วงที่ ตัวเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับผม และเมื่อเทียบกับตัวเรื่องของหุ้นนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่หุ้นเนี่ยน่าจะเริ่มใกล้ถึงทางตันแล้วนะครับผมเพราะว่าการจ่ายปันผลเมื่อเทียบกับราคาหุ้นที่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีคนสะสมเข้ามานะครับจะทำให้ตัว ราคาหุ้นนะครับเมื่อเทียบกับผลตอบแทนแล้วมันเริ่มจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับในการเทขายหุ้นออกมานะครับผมเพื่อที่จะเตรียมเข้าไปใน step ต่อไปนะครับผม เมื่อเข้าสู่ระยะถดถอยนะครับก็ต้องบอกว่า เมื่อเข้าสู่ระยะถดถอยนะครับสินทรัพย์ที่เริ่ม peak ขึ้นมาเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดใครจำกันได้นะครับเมื่อได้ยินคำว่า recession เนี่ย เงินเฟ้อเข้ามานะครับสินทรัพย์ที่โผล่ขึ้นมาอย่างโดดเด่นนะครับก็คงไม่พ้นเรื่องของ commodity นะครับผม สักครู่นะครับ โอเคก็เป็นเรื่องของพวก commodity นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับน้ำมันนะครับหรือทองคำเนี่ยช่วงนี้ต้องบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับและทองเนี่ยเมื่อรับกับตัวเงินเฟ้อเนี่ยก็ส่งผลให้นะครับตัวราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะครับผมและเมื่อมีเงินเฟ้อเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดใครย้อนไปก็จะจำได้ครับพอเงินเฟ้อเยอะขึ้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องทำต่อไปก็คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเพื่อหยุดความร้อนแรงของทางเศรษฐกิจนะครับผมและเมื่อมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับสิ่งที่ตามมานะครับก็เป็นเรื่องของตัวพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยที่ให้ผลตอบแทนที่มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่ตัว พันธบัตรนะครับให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเวลาอื่นๆนะครับผมก็เป็นช่วงเวลาที่คนเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าพันธบัตรที่มากขึ้นนะครับถ้าเกิดใครเห็นนะครับช่วงเวลานี้เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวพันธบัตรบ้านตัวพันธบัตรสหรัฐเนี่ยก็เริ่มมีการปรับลดลงมาแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาก็มองว่าครับในอนาคตเนี่ยอาจจะหาผลตอบแทนจากพันธบัตรในราคานี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับผมก็ทำให้เริ่มมีการเข้าซื้อที่มากขึ้นนะครับ ในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าเมื่อพันธบัตรมีการปรับตัวลดลงนะครับผมก็ส่วนหนึ่งนะครับราคาทองคำเนี่ยก็จะได้รับแรงสนใจ ยังได้รับความสนใจอยู่นะครับเพราะยังคงปรับตัวสูงขึ้นอยู่นะครับผมแต่ก็ใกล้จะเข้าจุดพีคแล้ว และเมื่อเข้าสู่พ้นจากระยะถดถอยไปแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของระยะช่วง ที่เศรษฐกิจตกต่ำนะครับผมก็ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เนี่ย ถ้าเกิดใครได้ยินนะครับ cash is king นะครับการสะสมเงินสดไว้นะครับเอาไว้เพื่อ เป็นกระสุนนะครับไว้สำหรับลงทุนในช่วงเวลาที่ตัวหุ้นเนี่ยกลับมา turn กลับมานะครับผมแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับเมื่อความไม่แน่นอนมากขึ้นการถือเงินสดก็เป็นอะไรที่ไม่น่าเกลียดนะครับผมทำให้เราเจ็บตัวน้อยกว่าถือสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆนะครับผม แต่ก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยทองคำนะครับก็จะยังได้รับความสนใจในหมวดของที่ความเป็น safe haven อยู่นะครับผมก็เลยคิดว่าตอน ส่วนตัวนะครับก็เลยยังมองว่าในช่วงเวลานี้ก็ยังคงเป็นปัจจัยบวกให้กับราคาทองคำอยู่นะครับผมจนกว่าที่วัฏจักรจะหมุนเข้าสู่อีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับคิดว่านะครับนักลงทุนทุกท่านนะครับก็เท่าที่ฟังมาถ้าเกิดคุณคิดว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วง ระยะเวลาไหนนะครับผม ส่วนตัวนะครับก็มองว่าเราน่าจะอยู่สักประมาณ 3-4 นะครับในช่วงที่ถดถอยนะครับและกำลังไปถึงตกต่ำนะครับผมช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่านะครับประเทศนานาประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางสหรัฐหรือยุโรปเนี่ย ก็เริ่มมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพื่อที่จะชะลอตัวเศรษฐกิจนะครับเพื่อที่จะกดเงินเฟ้อเช่นเดียวกันนะครับผมสิ่งนี้เนี่ยก็จะทำให้นะครับตัวราคาทองคำนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นมายังขึ้นได้อยู่นะครับถ้าเกิดใครเห็นนะครับก็ก่อนหน้านี้คนเขาก็เล่นเรื่องของการตีมที่ สหรัฐลดดอกเบี้ยนะครับทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับผมแต่ก็อยากให้ระวังสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สหรัฐเท่านั้นนะครับที่จะมีการลดดอกเบี้ยนะครับก็จะมีทางฝั่งยูโรโซนด้วยนะครับที่จะลดเช่นเดียวกันนะครับผมส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้นะครับราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะครับผม อย่างไรก็ดีนะครับก็ยังคิดว่านะครับก็ยังคงมีปัจจัยเชิงบวกให้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่พีคขึ้น เทียบเท่ากับ ในปีที่ผ่านมานะครับที่ขึ้นเป็นเทรนสูงค่อนข้างแรงเลยทีเดียวหลังจากนี้นะครับก็คงต้องบอกว่าถ้าเกิดมีการปรับตัวขึ้นมาอีกเนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับในการขายทำกำไรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ต่อไปนะครับเราไปดูข่าวที่ใกล้กับเรานิดนึงนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของระยะยาวนะครับในปีหน้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับผม วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีตัวเลข non farm นะครับก็อยากให้เตรียมตัวกันนะครับผมจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับพี่ตุ๊กติ๊กนะครับผมแล้วก็ในสัปดาห์ไปดูตัวเลขในสัปดาห์หน้ากันก่อนนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่ามี2อีเวนท์ที่น่าสนใจนะครับก็คือตัวเลข CPI นะครับที่จะมีการประกาศขึ้นมานะครับในวันอังคารนะครับผม ถ้าเกิดตัวเลข CPI เนี่ยลดต่ำลงนะครับก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าทางเฟดเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลข CPI เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับผม ก็ต้องระวังกันพอสมควรนะครับว่าสุดท้ายแล้ววันที่13นะครับ คืน 13 เช้า 14 เนี่ยเฟดจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยจริงๆหรือไม่นะครับผม ก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปพบกับพี่ตุ๊กติ๊กนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาชวน วางแผนนะครับว่า Non-Farm Payroll คืนนี้เนี่ยจะเอายังไงกันดีนะครับผม สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีครับพี่ตุ๊กติ๊กครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันตอนบ่ายนะคะ วันนี้เราก็ จะมาวางแผนรับมือ Non-Farm กันสั้นๆเลย เพราะว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย ราคาทองคำนะคะ ไม่ได้วิ่งไปไหนเลย วิ่งอยู่ประมาณ 3-4 เหรียญนะคะ เมื่อเช้านี้เปิดมาแถวๆ 30 แล้วก็วันนี้นะคะ ณ ตอนนี้เนี่ย 2028 นะคะ วิ่งอยู่ 2 เหรียญค่ะคุณต้อม จริงๆแล้วเนี่ยภาพใหญ่ยังไม่เปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูในส่วนของกราฟกันเลยดีกว่านะคะ
ครับผม
ค่ะ เรามาดูกราฟกันนะคะ ในส่วนของกราฟราย day เนี่ยก็เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะคะ กรอบการวิ่งของกราฟก็ยังคงอยู่ที่ด้านบนขอบบนเนี่ยนะคะ 2,041 เหรียญ แล้วก็กรอบด้านล่างเนี่ยนะคะ ยังอยู่ที่ 2,010 เหรียญนะคะ เอาง่ายๆก็ ถ้าเกิดเอากลมๆเลยก็ 40 กับ 10 นะคะ ราคาเนี่ยยังวิ่งอยู่ในกรอบนี้ แล้วก็ยังไม่ได้หลุดนะคะ ในส่วนของ Channel Uptrend นะคะ ก็คือ กรอบสีชมพูเส้นนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นการพักตัวของกราฟราย day มองว่า สามารถขยับตัวขึ้นจากตรงนี้เลยได้ไหม ทำได้นะคะ แต่การพักตัวนี่จบหรือยังในกราฟรายย่อยๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกราฟราย H4 กันนะคะ กราฟราย 4 ชั่วโมงบอกอะไรเรานะคะ ก็คือตั้งแต่เมื่อเช้าเราเห็นแล้วแหละว่าในส่วนของ ราคาเนี่ยค่ะนะคะ ในกรอบ sideway ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราจะพูดในเรื่องของในกรอบ sideway ตรงนี้กันไปก่อนนะคะ เพราะว่า 2 วันที่ผ่านมาราคาวิ่งอยู่แค่นี้เท่านั้นเองนะคะ ในช่วงของคืนที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าราคาสามารถที่จะขึ้นมาทดสอบแถวๆ 40 แต่ก็ยังผ่านไม่ได้นะคะ แล้วก็มีการปรับตัวลงมาแถว 2020 เมื่อวานนี้ก็ยังเอาอยู่ นั่นสิ่งที่เราเห็นสิ่งแรกคืออะไร สิ่งที่เราเห็นสิ่งแรกคือราคาในรายกราฟ 4 ชั่วโมงมีการยกฐานขึ้นมานะคะ ก็คือจุดแรกที่เราเห็น จะเป็น 2010 นะคะ แล้วก็จุดที่ 2 ก็คือเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 2,000 ตีกลมๆก็ 20 ทีนี้เนี่ยแล้วกราฟราย 4 ชั่วโมงเนี่ยเมื่อเราซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆเนี่ย กราฟจะเห็นได้ว่าพยายามที่จะปรับตัวขึ้นเหลือเกินนะคะ กราฟตัวแรกเนี่ย4ชั่วโมงแรกที่เปิดมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะปิดเป็นสีแดงแต่นะคะก็ยังวิ่งได้ลงมาแค่ครึ่งแท่งของชุดนี้นะคะพอ ช่วงบ่ายๆมาเนี่ยนะคะเริ่มมีการขยับขึ้นมาซึ่งก็ใกล้โซนต้าน 2033 ซึ่งเป็นจุดที่ทะลุผ่านขึ้นไปเมื่อวานนี้นะคะสิ่งที่เราเห็นคือใจชื้นขึ้นมานิดนึงสำหรับท่านที่ซื้อแล้วหรือว่า มีเข้าซื้ออยู่ด้านบนนะคะก็คือเราจะเห็นได้ว่าราย4ชั่วโมงเนี่ยกราฟมีการ sideway เรียกได้ว่า sideway up ในส่วนของกรอบลาย sideway ตรงนี้นะคะทีนี้เนี่ยเราจะมามองกันว่า ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่นะคะสิ่งที่ต้องระวังสำหรับท่านที่ มีออเดอร์ซื้อแล้วนะคะก็คือชุดนี้ค่ะในราย4ชั่วโมงนะคะราคาเนี่ยตัวแท่งนะคะน่าจะต้องไม่หลุดเส้นเหลืองตรงนี้ลงมานะคะถ้าเกิดหลุดลงมาเนี่ยมันจะหมายความว่ายังไงถ้าเกิดหลุดลงมาเขาจะเล่นกลับลงมาเล่นในกรอบแรกค่ะก็คือกรอบโซนนี้นะคะอีกทีหนึ่งนั่นเอง ก็คือเขาอาจจะกลับลงมาเล่นโซนนี้ก่อนที่จะมีการประกาศข่าวอีกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขายังยืนนะคะเหนือเส้นสีเหลืองตรงนี้ได้เนี่ยเส้น trend line สีเหลืองตรงนี้ได้เนี่ยก็ยังพอมีโอกาส แล้วก็ไปลุ้นกันในช่วงที่ประกาศตัวเลข Non-Farm แล้วก็อัตราการว่างงานนั่นเองนะคะทีนี้เราจะมา ดูกันว่าในส่วนของเคสที่เปิดเผยตัวเลขแล้วนะคะ ราคาออกมาเนี่ยตัวเลขออกมาเนี่ยหนุนในส่วนของราคาทองคำนะคะถ้าเกิดว่าเกิด in case ว่าหนุนในส่วนของราคาทองคำเนี่ยนะคะแท่งกราฟแท่งเนี่ยจะต้องทะลุในส่วนของ ทะลุนะคะในส่วนของต้านที่เขาเคยมาทำไว้ตรงนี้นะคะสามารถที่จะทะลุขึ้นไปนะคะแล้วก็ต้านแรกที่เราให้กันไว้เนี่ย2053 นะคะถ้าเกิดว่ายืนแท่งได้ตั้งแท่งได้นะคะจะต้องขึ้นมาแล้วก็ยืนเหนือจุดนี้ได้ถ้าเกิดว่าราคาจะปรับตัวขึ้นต่ออาจจะมีการปรับตัวลงมาทดสอบโซนที่เขาทะลุผ่านขึ้นไปนะคะแล้วก็ไปดูกันอีกทีนึงว่าผ่าน5253ได้ไหมถ้าผ่าน5253ได้เนี่ยอาจจะมีการขยับขึ้นมาถึงแถวๆโซน65 67ที่เราให้โซนต้านกันไว้เป็นโซนต้านที่2ที่เผื่อไว้ให้ถัวนั่นเองนะคะอันนี้คือ in case ว่าประกาศตัวเลขออกมาแล้ว ราคาหนุนกับทองคำนะคะแล้ว in case ที่2นะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าคืนนี้ออกมาเนี่ยทุบลงมาเลยนะคะก็คือหลุดจากโซนรับตรงนี้ที่ยืนอยู่ณตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยหลุดลงมานะคะก็จะต้องลงมาผ่านเส้นตรงนี้ให้ได้นะคะผ่านตรงนี้จุดโลตรงนี้ให้ได้นะคะก็คือลงอาจจะลงมาตรงนี้เลยก็เป็นไปได้2010นะคะแล้วก็กลับมาทดสอบเส้น trend line ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะมีการปรับตัวลง 2,000 เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยท่านที่มือว่างหรือท่านที่รอขายอาจจะมองอย่างนี้ก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่มีออเดอร์เลยเนี่ยรอให้ตัวเลขออกมาก่อนถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาแล้วหนุนทองไม่ต้องซื้อตามขึ้นไปรอข้างบนแถวแถวโซนต้านที่เราขีดไว้ให้ก็คือ 2,053 แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือแถวๆนี้นะคะ 2,065 โซนนี้ถ้าเกิดว่า2โซนนี้ผ่านไปไม่ได้การ rebound เนี่ยยังมองว่าอาจจะมีการปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะว่าการที่ราคาขึ้นมาทดสอบโซนนี้เนี่ยเราเห็นจุดนี้ไหมคะจุดนี้เนี่ยเป็นโซนที่ทิ้งราคาลงมาแรงๆถึง2แท่งเพราะฉะนั้นหลักการที่ราคาจะทะลุผ่านขึ้นไปง่ายๆเนี่ยค่อนข้างที่เป็นไปได้ยากการขึ้นทดสอบครั้งแรกนะคะราคาการขึ้นทดสอบครั้งแรกเนี่ยราคาจะค่อนข้างที่จะมีการปรับตัวลงมาให้เราเห็นชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราซื้อไม่ทันเราไปรอขายด้านบนสำหรับท่านที่มือว่างนะคะส่วนท่านที่ถือมาแล้วเนี่ย 2,053 2,065 ก็เป็นจุดเทคกำไรเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าแรงของกราฟเนี่ยเริ่มแผ่วนะคะก็ต้องขายทำกำไรออกไปเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ท่านที่รอซื้อเนี่ยวันนี้ต้องลุ้นนะคะว่าตัวเลขเนี่ยจะออกมาอย่างที่คาดการไว้ไหมเพราะว่า ตัวเลข Non-Farm เองนะคะเขาตัวเลขเดิมเนี่ย 150K นะคะคาดการรอบนี้เขามองว่าน่าจะขึ้นไปที่ประมาณ 180 190 นะ ถือได้ว่าก็ห่างพอสมควรแต่ถ้าเกิดว่าดูในส่วนของตัวเลข Non-Farm ที่ประกาศมาทั้งหมดของปีนี้เนี่ย150 คือจุดที่ต่ำที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นคืนนี้มันมีความเป็นไปได้สูงที่ในส่วนของตัว Non-Farm จะขยับขึ้นมาตามคาดการณ์ก็เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าขยับขึ้นมาตามคาดการณ์แล้วตัวเลขอัตราการว่างงานยังคงเดิมอยู่ที่ 3.9% เนี่ยโอกาสที่ราคาจะมีการทิ้งตัวลงมาตามเซตนี้นะคะมันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านที่รอซื้อเนี่ยนะคะดูก่อนจุดแรกเลยก็คือราคาหลุดโซน 2,008 เหรียญลงไปไหมเอาง่ายๆคือทำโลใหม่ที่ต่ำกว่าจุดนี้ไหมนั่นเองนะคะจุดต่ำสุดที่เขาไหลลงมาเนี่ย เทสไว้เมื่อ2วันก่อนเนี่ยก็คือ 2,010 เหรียญทีนี้เนี่ยวันนี้รับของเราอยู่ที่ 2,008 เหรียญนะคะก็รอดูว่าแท่ง1ชั่วโมงเนี่ยนะคะมันประกาศ ข่าวเนี่ยประกาศช่วง 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่งสักประมาณ 2 ทุ่ม 45 เราน่าจะเริ่มเห็นแล้วค่ะลักษณะของการวิ่งเนี่ยวิ่งลงมาปิดที่ 2,009 ไหม 2,008 ไหมถ้าเกิดว่าแท่งยาวลงมาเลยเนี่ยเราลงมารอที่ 2,000 นะคะ 2,000 คือจุดโซนซื้อที่มองว่าได้เปรียบนะคะ 2,000 แล้วก็ขยับลงไปเลยก็คือถ้าหลุด 2,000 แรงๆเนี่ยอาจจะต้องถอยลงไป 1,990 โซนนี้นะคะ ถ้าเราเห็นเนี่ย ขยับขึ้นมานะคะ จะมีทั้งเส้นนะคะที่เป็นEMA แล้วก็โซนกลุ่มของแท่งเทียนนะคะ โซนนี้นี่เองที่เป็นโซนที่ส่งราคาขึ้นไปนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยราคาน่าจะยังไม่ได้ผ่านไปง่ายๆ เพราะฉะนั้นโซนรับนะคะ โซนนี้เนี่ย 2,000 หรือ 1,990 เนี่ยยังเป็นโซนรับที่มีนัยยะอยู่ แล้วก็ยังไม่เคยมีการลงมาชนนะคะ ในส่วนของโซนรับโซนนี้ เพราะฉะนั้นการชนครั้งแรกแน่นอนว่าน่าจะต้องมีจังหวะเด้งให้เราได้ทำกำไร หรือถ้าเกิดว่าเรามองว่าตัวนี้เนี่ยทะลุนะคะในส่วนของ เส้นขอบล่างหรือเส้น trend line เนี่ยลงมาอย่างน้อยราคานะคะจะต้องมีการกลับขึ้นไปทดสอบนะคะในส่วนของจุดที่หลุดลงมาก่อนที่ จะไหลลงนะคะ ลงแรงหรือไม่แรงอันนี้เรา รอลุ้นกันที่ 1,990 อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของแผนการรับมือนะคะกับ Non-Farm คืนนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้ ในส่วนของรับต้านนะคะ ตุ๊กติ๊กขยับในส่วนของราคาไทยให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าในช่วงบ่ายวันนี้มาเนี่ยในเงินบาทของเรามีการอ่อนค่ามานะคะ ณ ขณะที่รายงานตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 35.36 นะคะ ก็ต้องลุ้นกันว่าเงินบาทจะทะลุโซนต้านสำคัญที่ตุ๊กติ๊กให้ไว้เมื่อเช้าได้ไหมที่ 35.4 หรือ 35.5 เนี่ยยืนได้หรือเปล่า ถ้ายืนได้เงินบาทมีโอกาสที่จะอ่อนค่าต่อค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยว มันมีการขยับในส่วนของราคาไทยนะคะ ส่วนของโซนรับต้าน spot เนี่ยยังเป็นที่เดิม โซนต้าน 2041 2052 แล้วก็ 2065 แต่ราคาไทยเนี่ยมีขยับขึ้นมานะคะ ต้านแรกเนี่ยขยับขึ้นมาที่ 33,880 แล้วก็ต้านที่ 2 ที่ 950 นะคะ ต้านที่ 3 เรายังให้ที่แถวๆ 34,000 ถ้วนอยู่นะคะ แล้วก็ท่านที่รอซื้อค่ะ ยังมองที่โซนรับแรกนะ รับแรกตรงนี้อาจจะขยับออกก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหลุดลงมาเนี่ย เรามารอที่รับ 2 เลยก็คือ 2,800 ราคาไทย 33,600 นะคะ แล้วก็รับสุดท้ายที่เรามองว่ายังคงได้เปรียบอยู่ก็คือโซน 2,000 นะคะ 33,500 บาทค่ะ นักลงทุนเอาจุดนี้นะคะ ราคาตรงนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้นะคะ กับส่วนของพอร์ตการลงทุนได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราน่าจะไปพูดคุยกับนักลงทุนกันนะคะว่า ยังไงต่อนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณต้อมยังอยู่หรือเปล่าค่ะ
ฮัลโหลครับ อยู่ครับผม
ค่ะ
นั่งฟังอยู่เพลินๆนะครับ ก็จริงๆเมื่อวานก็คิดว่าย่อนิดนึงนะครับ แล้วก็ sideway จน แต่วันนี้เนี่ยจะต้องระวังเรื่อง non-farm นิดนึงนะครับ ว่าจะลงไปได้ถึงไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดตาม survey ก็คงต้องเปิดใครที่เตรียมลงทุนยังไงก็เปิดกรอบไว้กว้างๆนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่คำถามแรกกันดีกว่านะครับที่ครับเหมือนจะมีคำถามในช่วงบ่ายนะครับผม คุณสมวงศ์นะครับสวัสดีครับซื้อทองแท่งไว้33730จะขายช่วงไหนดีครับ จะรอชนข่าว Nonfarm คืนนี้หรือขายช่วงที่เงินบาทอ่อนดีครับ3529
ตอนนี้หน้าบ้านเราไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วนะคะคุณต้อม
เดี๋ยวผมดูให้ครับผมช่วงนี้เงินบา
900 ขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ
ทอ่อน
ราคาขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ
ใช่
33,900 แล้วทั้งที่ spot เนี่ย ตอนตุ๊กติ๊กคิดราคาเนี่ยนะคะ อยู่ที่3ตอนตุ๊กติ๊กคิดเงินบาทเนี่ยอยู่ที่ 35.2 เองค่ะเนี่ยขึ้นมา 10กว่าตังค์เกือบ
ครับผม
20 ตังค์เลยนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยคุณสมวงอาจจะต้อง ถ้าเกิดว่าคืนนี้รับความเสี่ยงได้น้อยค่ะ อาจจะแบ่งขายสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ถือลุ้นในส่วนของ Non-Farm ก็ได้ เพราะว่า Non-Farm คืนนี้มันมีข้อแม้หรือว่ามีเงื่อนไขเยอะเหลือเกินหนึ่งเลยก็คือในส่วนของตัวเลข Non-Farm แหละ มีโอกาสที่จะขยับขึ้น เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปว่า 150 ของครั้งก่อนเนี่ยคือจุดที่ต่ำที่สุดที่เคยประกาศมาทีนี้ถ้าเกิดว่าการขยับขึ้นไปสักอีกสักประมาณจาก 150 ขึ้นไป 180 เราเรียกว่ามันไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคะ สามารถขึ้นไปได้ ถ้าเกิดขึ้นไปได้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลในส่วนของด้านลบกับราคาทองคำแต่สิ่งที่เราต้องระวังอีกสิ่งหนึ่งคือ อัตราการว่างงาน 3.9 คือจุดสูงสุดเช่นเดียวกันที่เคยประกาศมาในปีนี้ด้วยนะคะ 3.9% รอบนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ 3.9 อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่ามันมี
ครับ
in case ว่าขยับขึ้นไปที่ 4.0 เมื่อไหร่ ตัวนี้มันจะมาคานในส่วนของ ตัว Non-Farm แล้วก็ตัว Non-Farm เนี่ยมองลง แต่อัตราการว่างงานถ้ามันขยับขึ้นมาที่ 4.0 เมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของส่งผลบวกกับราคาทองคำทีนี้พอตัวหนึ่งขึ้นตัวหนึ่งลง
บวกครับ
ตุ๊กติ๊กกลัวว่าสิ่งที่กลัวที่สุดคืนนี้ไม่ได้กลัวว่าราคาจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงนะคะ ตุ๊กติ๊กกลัวว่าราคาจะกวาด ก็คือขึ้นไปกวาด
อืม
41 ที่นักลงทุนตั้ง stop loss ไว้แถวๆ 41.50 โซนเนี้ย
ครับ
แล้วก็วิ่งกลับลงมาด้านล่าง ไม่หลุด 2010 แล้วก็ขยับวิ่งต่อสัปดาห์หน้าเป็น sideway รอเฟด นี่คือสิ่งที่ตุ๊กติ๊กกลัวที่สุดในคืนนี้นะคะ ว่าไม่อยากให้เกิดเคสนี้ขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณสมวงเนี่ยรับความเสี่ยงได้น้อย หรืออยากเก็บกำไรสักครึ่งหนึ่งเข้ากระเป๋าไปก่อน แนะนำว่าให้แบ่งนะคะ อาจจะสัก
ขายกำไรครับ
60% ใช่ 60% บวกกับตอนนี้เนี่ยเราค่อนข้างได้เปรียบ เพราะว่าในส่วนของเงินบาทเนี่ยมันอ่อนค่ามาช่วยนะคะ ก็แบ่งเก็บสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกสักครึ่งหนึ่งถือไป ลุ้น Non-Farm คืนนี้มองว่าทำได้ค่ะ
ครับผมแต่ก็ เอาจริง Nonfarm ก็ค่อนข้างโหดร้ายนะครับเห็นลากกันทีก็20เหรียญลง10ขึ้น20ลง10อยู่นะครับลากเอา stop loss คนนะครับผม ก็วันนี้ก็ ใช้คำว่าตั้งมั่นดีๆนะครับใครที่จะเข้า position วันนี้นะครับผม คุณไกรสอนนะครับ33950ทำยังไงดีคะอาจารย์
ไม่แน่ใจว่าคุณไกรสอนติดอยู่ฝั่งไหนนะคะติดซื้อหรือเปล่าเอ่ย
ครับผม
ถ้าเป็นฝั่งซื้อที่รออยู่ตอนนี้หรือว่าติดดอยจากในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าออกได้อยากให้ออกก่อนนะคะแล้วก็มันจะมีจังหวะในการย่อให้ได้เข้าซื้ออยู่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเงินบาทเนี่ยถามว่าเบรกหรือยังเงินบาทก็ยังไม่ได้เบรกนะคะ ต้องรอลุ้นในส่วนของ4ชั่วโมงก่อนว่าเขาสามารถที่จะทะลุนะคะในส่วน ทะลุกรอบที่เราขีดกันไว้ให้เมื่อเช้าเนี่ยนะคะก็คือเส้นสีชมพูนะคะเส้นสีชมพูตรงนี้เนี่ยผ่านไปได้หรือเปล่าเขาสามารถยืนได้ไหมถ้าเกิดว่าเขาสามารถยืนได้นะคะขึ้นมายืนเหนือ 35.45 ได้เนี่ยโอกาสที่เงินบาทจะเริ่มอ่อนค่าต่อเนี่ยนะคะมีแต่ตอนนี้เขายังเบรกไม่ได้กำลังขึ้นทดสอบอยู่เมื่อคืนนี้เมื่อ2วันก่อนขึ้นทดสอบแล้วไม่ผ่านย่อลงมาวันนี้ตอนนี้กำลังขึ้นทดสอบอีกจะผ่านไหมยังต้องลุ้นอยู่เพราะฉะนั้นราคาที่เราได้เนี่ยนะคะก็คือราคาที่คุณไกรสอนได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงถ้าเทียบกับราคาไทยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าออกได้หรือกำไรนิดหน่อยเนี่ยตุ๊กติ๊กอยากให้ออกก่อนค่ะเพื่อที่จะลดความเสี่ยงค่ะ
ครับผมก็เงินบาทรู้สึกว่าขึ้นมาชนตรงนี้เนี่ย3รอบแล้วครับพี่ตุ๊กติ๊กครับ วันนี้เนี่ย ส่งเหมือนจะขึ้นได้อีกด้วยนะครับผมขึ้นแรงดีเหลือเกินนะครับผม
ต้องลุ้นค่ะว่ายืนระยะได้ไหม
ครับก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับในการขายทำกำไรส่วนหนึ่งนะครับผม ก็เหมือนวันนี้น่าจะ มี แค่นี้นะครับพี่ตุ๊กติ๊กครับยังไงอยากจะขอรบกวนพี่ตุ๊กติ๊กสรุปแนวรับแนวต้านอีกทีได้ไหมครับ
ค่ะ วันนี้นะคะกรอบตรงนี้สามารถที่จะใช้ในส่วนของการรับมือกับนอนฟาร์มได้เลยนะคะโดยที่โซนต้านนะคะ 2,052 เหรียญตอนนี้อาจจะต้อง ขยับราคานะคะเพราะว่า ตัวเงินบาทเนี่ยขยับขึ้นมาให้เราได้เยอะพอสมควรนะคะอันนี้ตุ๊กติ๊กให้เป็น3 4 3 3 3 9 8 0 ไปเลยแล้วกันนะคะแล้วก็ตัว65เนี่ยอาจจะได้สักประมาณ3 4 1 100ถึง150ไปเลยนะคะตอนนี้เนี่ยเงินบาทนะคะ ปัจจัยที่เข้ามาช่วยเราในเงินบาทในช่วงบ่ายตอนนี้ก็คือเงินบาทนะคะถ้าเกิดว่าเงินบาทเนี่ยยืน 35.40 หรือ 45 ได้เนี่ยแน่นๆเลยไม่ย่อลงมาอีกครั้งเนี่ยนะคะเราอาจจะได้เห็น 34,100 หรือ 34,100 อัพก็ได้นะคะท่านไหนที่รอหรือ ช่วงเช้าวันจันทร์ที่ราคาขยับขึ้นไปแล้วเรายังไม่ได้ราคาตอนนี้รอออกได้นะคะเงินบาทเริ่มเป็นใจแล้วสำหรับท่านที่ติดอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็แนวรับนะคะวันนี้เนี่ยต้องลุ้นว่า Non-Farm จะกดราคาลงมาให้เราได้ซื้อที่ถูกกว่าแถวๆ700หรือเปล่านะคะโดยรับแรก 2,020 นะคะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่หลุดแล้วพุ่งขึ้นไปเลยเนี่ยก็อาจจะต้องดูนิดนึงไม่อยากให้ซื้อตามนะคะเพราะว่าเงินบาทยังไม่สามารถยืนฐานได้นะคะท่านที่รอซื้อเนี่ยอยากให้รอโซนใกล้ๆ 2,000 มากกว่า 2,800 หรือ 2,200 นะคะราคาแท่ง 600 ถึง 500 บาทตรงนี้สามารถไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ
ครับผมก็ตั้งรับซื้อกันดีๆนะครับผม ก็วันนี้ทั้งหมดเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อยากจะขอขอบพระคุณพี่ตุ๊กติ๊กมากนะครับผมที่มา
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยว
ชี้แนะในวันนี้นะครับ
เราน่าจะต้องได้มาคุยกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ตุ๊กติ๊กขออนุญาตขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับผมพบกันครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับสำหรับนักลงทุนทุกท่านนะครับใครที่สนใจเปิดพอร์ตกับทางเรานะครับผมก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นมาด้านล่างได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราได้นะครับในเพจ Facebook นะครับ GCAP GOLD หรือกด Subscribe ช่อง YouTube GCAP GOLD เช่นเดียวกันคุณจะไม่พลาดโอกาสทองในการลงทุนนะครับและสามารถดูย้อนหลังได้ด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่กับรายการเจาะข่าวทองสุดสัปดาห์นะครับทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 3 โมงเย็นเป็นต้นไป สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ